โอเค หลุดยิ่ง ได้ยินปะครับทุกคน
เอาอีกแล้วฉันขอโทษ โอเค
พยายามมาแล้ว
มาเรามาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วครับเมื่อกี้ขอโทษจริง
เหนื่อยแล้วไหม
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา <laughs> แต่เราจะทำให้มันเป็นวันของเราให้ได้ไหนพี่ก้าวเขายัง พี่ก้าวอย่าเพิ่งไปนะ
พี่ก้าว พี่ก้าวตอบหน่อยว่าเข้ามาได้ป่ะมาแล้ว
โอเคพี่ก้าวขอแป๊บนึงอีกแป๊บนึงทุกคนอีกแป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้นพี่ก้าวอย่า โอเค
ทำไมพี่ท
เอาหน้าไปหาแสงหน่อยเร็วทุกคนจะได้แคปคุณได้ ต่อไปเป็นเรื่องของมีคนถามมาเยอะเรื่องมีเรื่อง spoil
ทำไมพี่ทำอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ใช่มีคนถามเยอะมากเรา
อื
เลยยัง
ม อืมแสบตาเลย
ลองให้พี่บอส
เห็นอยู่
spoil หน่อยดีกว่า
เนาะซีรีส์น้องสิบเหลืออีก 3 EP เนาะแล้วก็พอจบ3
ครับผม
EP ไปแล้วปุ๊บอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะมีอะไรออกมา spoil อย่างนี้เหี้ยไหม <laughs> มันจะมีอะไรออกมาหมายถึงว่าไม่ว่าจะ merchandise อะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนแบบ รอคอยหรือว่าคาดหวังว่ามันน่าจะมีไหมอะไรเงี้ย ก็เป็นแผนที่กำลังดำเนินการทำนะครับ แล้วก็ส่วนมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้รอติดตามนะครับ ว่าเราจะประกาศในวันไหนบ้าง ครับผม
แต่อีกก้าวเหมือนน้องกุยจริงอันนี้
อะไรนะ
<laughs> โอเค
ยังไงก็ตามแบบว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ต้องอยู่ที่ทุกคนสนับสนุน เราด้วย
ถูกต้องครับพี่ก้าวขอบคุณมากเลยครับ
เก่งมากก้าว
ใช่ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เก่งมากพี่ก้าว
อย่าลืมนะครับนับสิบจะจูบนะครับ สัปดาห์หน้าเป็น EP 10หนูจะถามอะไรอีกหนูจะถามอะไรอีกอ่ะหนูมีอะไรอีกงงไปหมด
ถามว่า ขอก่อนขอถามก่อนอย่าเพิ่งปิดไลน์นะโอเคมันมีคำถามเข้ามาเยอะมากเดี๋ยวคนดูแบบไม่ชอบ
โมโหเดี๋ยวโมโห
เดี๋ยวคนดูไม่โมโหฉัน อยากรู้เรื่องราวของพ่อคุณจีนว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเดี๋ยวดู EP ต่อไปเดี๋ยวจะพอมีบอกบ้างเลยนะครับอันนี้คือ spoil ทั้งหมดปึ๊บ สงสัยมุมกล้องพี่ตีเหมือนกันทำไมชอบถ่ายระหว่างช่องว่างวางของใต้โต๊ะให้ตัวละครเหมือนโดนอยู่ในกรอบอะไรอย่างงี้เนาะโอเคแล้วก็อาจจะมีเส้นแบ่งบางๆอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็เป็นนัยยะบางๆที่ทุกคนอยากเข้าใจแหละอันนี้เราไปตีกรอบให้ทุกคนคิดแบบเราไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าทุกคน เข้าใจแบบไหนรู้สึกแบบไหนตอนดูเฟรมนั้นๆน่ะ
ก็แท็กมาบอกแท็กมาบอก
ก็แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยเราวิเคราะห์เราพูดไปเลยตามที่ตัวเองเข้าใจเป็นต้องไปแบบว่า
อืม ใช่
เฮ้ยฉันอยากให้เขาดูกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกเหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องให้
เป็นแบบนั้นจริงๆ
ความสนุกของการดูละครคือการที่เราได้ตีความ
คนอื่นรู้สึก
เฮ้ย
เนาะ
เอง
พี่ก้าวเก่งมากนะครับ
เอา
ต่อไป <laughs> ฝากคำถามเรื่องหินกับความฝันในงานเขียนของหินเราจะได้เห็นการคลี่คลายปมนี้ตรงนี้ไหมครับไปครับพี่
เห็นครับ
เห็นแน่นอนฮะ
เห็นแน่นอนนะครับเราไม่ทิ้งตัวละครตัวไหนแน่นอนนะฮะ
ใช่ พี่หินจะมีบทบาทในช่วงหลังๆมาก
มากขึ้นนะครับแล้วก็ ดูซิว่าจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยหลายคนเดาเนาะว่าเป็นหินเป็นตัวร้ายเนาะ
ๆใช่ หลายคนเดาว่าตัวร้ายหรือเปล่าหรือว่าแบบเขาจะทำอะไรไหมงานเขียนเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่ว่า
พี่เห็นเป็นตัวร้ายไหมครับพี่คุณจีนพี่เห็นเป็นตัวร้ายไหม
บอกเลยว่า
เฮ้ย ซอยปะเนี่ย
ไม่พูดแล้วกัน
ยิ้มยิ้มเฉยๆยิ้ม
ก็ไม่ได้พูดไงเดี๋ยวโดนบีบคออีก
ยิ้มเฉย
เฉยๆ
อ่ะ
แต่ก้าวเหมือนมังกุยมากตอนนี้ <laughs> หน้าตอนนี้เหมือนมังกุยมาก โอเคจะมาทำให้เหมือนคุณก้าวได้ยังไงก่อน ต่อไปอยากถามว่าทำไมเอ่ยถึงเลือกวิธีการเข้าหาคุณจีนแบบนั้นหรอคะทำไมถึงเลือกบอกจีนว่าชอบนับสิบอยากรู้ว่าเอ่ยคิดอะไรอยู่คะ อ๋อวิธีการของการเข้ามาของเอ่ยเนาะมันดูแบบแปลก
ๆแปลก
แปลกใช่ไหมเรารู้สึกว่าจริงๆมันเป็นก็ซ่อนๆแหละ
ๆเรา คือเรารู้สึกว่าเหมือนว่าเอ๋ยอ่ะเป็นคนที่
อาหารนับเอง
เรารู้สึกว่าเอ๋ยอ่ะเหมือนเป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นอ่ะวิธีการเข้าหาคนที่ชอบอ่ะมันก็ไม่เลยไม่เหมือนคนอื่น
อืม เออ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 
ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่เอ๋ยนะนับสิบก็เป็นนะไอ้วิธีการเข้าหาที่ไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าเอ๋ยมันคิดแบบที่ เรารู้สึกว่าเอ๋ยมันคิดแบบที่ ลดเคี้ยวคดเคี้ยวไปมา
เออเออ มันมีแผนเยอะกว่านั้นเนาะเออ
แล้ว พอเราคนดูก็จะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงกันแน่ซึ่งจริงๆแล้วบางทีอ่ะการเดินเข้าไปตรงๆมันเป็นอะไรที่ simple แต่แบบ จริงกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ๋ยอะเลือกที่จะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละก็เลยทำให้เกิดเป็นว่าทุกคนก็งงว่าเอ๋ยจะเข้ามาแบบไหน
เออแบบไหน
อะไรแบบนั้น
โอเคก็อย่างที่เห็นกันมันมีความซับซ้อนกว่านั้นที่จะให้เอ่ยเข้ามาโดยที่บอกว่าชอบจริงเลยอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับโอเคต่อไปเป็นก่อนจะจบไลฟ์วันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนาะเป็นคำถามสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ใช่
คุณจีน เรียกเอ้ยคุณอัพต้องเรียกพี่ก้าวพี่ก้าวต้องเรียกน้องอัพครับ
ว้าว
คุณรู้ว่าเมื่อกี้ผมจะพูดแล้วนะแล้วคุณก็ตัดไปเลยอ่ะ
ว่า เอ้ยฉันขอโทษได้ไหมเพราะว่ามันเป็น
เฮ้ยผมรออยู่ผมรออยู่ผมรออยู่
เฮ้ยเอ้ย เราต้องให้พี่ก้าวเรียกก่อนเอ้ยต้องให้ใครเรียกพูดก่อน
ต้องให้
ต้องให้คนที่อยู่ชื่อแรกพูดก่อนเหรอ
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน ไม่คุณอาพูดคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ คุยกันอยู่นี่
พูดด้วย
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
เฮ้ย
ตกลงกันคุณสองคนตกลงกันว่าใครจะเรียกอะไรก่อนเอ้ยใครจะเป็นคนเริ่มเรียกก่อน ทุกคนเตรียมตัวไว้นะครับ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราเรียก save อะไรป่ะ
เออไม่แน่
โอเคช่างมันเอาอันนี้ก่อน
ว่า
ฟังมัน
เพราะมัน save
เอางี้ดีกว่าเปิดโหวต
มันไม่ได้มี
เปิดบทอะไร
ครั้งสุดท้าย
โอเค
ว่า
ถ้าให้ อัพพูดก่อน กด1ถ้าผมพูดก่อนกด2ไป
ก้าวก่อน
เริ่ม
ลองดู
ขอคอมเมนต์ใน IG นะขอคอมเมนต์ใน IG อันไหนแบบรันมาเร็วๆหนึ่งหรือสองมาก่อน
เดี๋ยวเราจะดูคร่าวๆนะว่าเลข1หรือเลข2ที่เยอะกว่า
ใช่
อันนี้คร่าวๆนะเพื่ออย่า
มัน delay มัน delay แป๊บหนึ่งมัน delay แป๊บหนึ่งต้องรอแป๊บหนึ่งครับ
หนึ่ง สอง
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
สองอ่ะ
เอ้ยหนึ่งเยอะกว่าหนึ่งเยอะกว่า
ยังไง เปล่งเสียงออกมาทุกคน
ส่งเสียงออกมา
ส่งเสียงออกมา
เสียงของพวกแกมีความหมายนะเว้ย
เร่งเสียงออกมา
เปล่งเสียงออกมาทุกคน ว่าอยากได้1หรืออยากได้2แต่ตอนนี้เราเห็น1มากกว่านะเราเห็นมาก1 มากกว่านะตอนนี้เบื้องต้นยังเป็น1อยู่นะครับ
หนึ่งมากกว่า
โอ้ย2เริ่มมาอยู่นะโอ้ย
เอ้ย
1หลายอันนะ
สองสลับกันเลยอ่ะหนึ่ง
2จะตีตื้นแล้วนะ2จะตีตื้นแล้วนะ อันนี้เราจะจบที่
10 วิสุดท้ายครับ
10 วิสุดท้ายนะ
กดหนึ่ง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 
10
กดสอง
9 8 7
5คือทุบ
6
5คือทุบหลังค่ะ
5 4 3 2
2 1
1ชนะฮะ
1ชนะจ้า
คุณรู้ได้ไงใครเก็บคะแนนคุณรู้ได้ยังไง
ระบบคอมพิวเตอร์
อ้าว
ฉันมีระบบหลังบ้านคอมพิวเตอร์ที่เขาแบบเก็บอยู่เป็น
ของดี
เออ
ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เธอจะมาเถียงฉันจบ
น่าเห็นป่ะซูเปอร์คอมพิวเตอร์สีส้มกำลังนั่งประมวลข้อมูล
ใช่เขากดอยู่
จด
เป็นแบบ
นั่งจด
เขาจดเป็นคะแนนเลย
ที่เห็นเงียบๆไปคือนั่งจดอยู่
เป็น Apple ล่าสุดที่มีหลายสี นี่ตัวทาสีส้ม1แล้วแหละมันยัง 100% 1เนาะ เริ่มไหมครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก
อะไรนะครับว่าไงดู
1 2 3มาพูดได้เลยนะ1 2 3
พี่ก้าว พี่ก้าว
เอ้
เอ้ย
ถึงบ้านยังครับ
ย โอ้ยกูก็วีดอยู่เมื่อกี้เขาไม่ได้
ยังไม่ถึงครับ อีกสักแป๊บหนึ่ง กดห้านี้มาจากไหนเนี่ย
<laughs> เราอย่าไปเรื่องอื่นมันตาคุณแล้วตอนนี้มันตาคุณแล้วเนาะเข้าใจไหม
อ๋อ ครับ
มา
อ่ะ1 2 3
น้องอัพครับกินน้ำเยอะๆนะ
เอ้ย
โอเคกู
โอเคมาปิดไลฟ์
โอเค
โอเคครับทุกคนคุณไนท์ครับขอบคุณที่เข้ามาดูกัน
สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันครั้งหน้านะ
เจอกันครั้งหน้านะ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะ
ไลฟ์ โอเคไลฟ์นี้ก็
อยู่ด้วยกันมา2 ชั่วโมงกว่า
ถูกต้องนานมาก
โห
ยิ่ง
ต้อง
วันนี้ก็ได้รู้อะไรเยอะๆเลยบางเรื่องนักแสดงเราเองเราก็ยังไม่รู้ลึกขนาด
กว่าขับเรา
จริง
นี้ก็ต้องรอทางคนเขียนบททางผู้กำกับทางโปรดิวเซอร์ต้องออกมาพูด
เอาครบเลยเนี่ย
เองบางเคลียร์บางเรื่อง ใช่
คุณเรียกมึงคุยอ๋อเหรอ
โปรดิวเซอร์นอนไปเมื่อกี้
เอ้าเหรอ
ไม่คนเมื่อกี้ไม่ใช่หรอโปรดิวเซอร์เพิ่งออกมา
ก็ขอบคุณ อ๋อ
ทำงานมานี่เมื่อกี้ใช่ไหม
โอเค
กูแย่กว่าเดิมเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณ
แย่ แย่กว่าเดิม
ปัญหาที่เกิดขึ้นข้างต้นเมื่อตอนต้นไลน์แล้วก็ขอโทษที่มันยาวนานขนาดนี้
ปัญหาปัญหาตอนปลาย
แล้วก็ปัญหาตอนปลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใครมีอะไรเก็บคำถามไว้ก่อนนะเผื่อว่าแบบ
มีอีก
มีครั้งหน้าแน่นอน
จริงๆเรายังมีอีกที่จะมาไลฟ์แบบนี้นะหรือว่าแบบอาจจะเกิดจากการ
ขับเฮา
talk ใน Twitter หรืออาจจะเกิด Clubhouse อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราหลังบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเกิดขึ้นยังไงนะครับก็
เสื้อกระเป๋าตังค์
เดี๋ยวตอนนี้ก็สู้ทุกคนไปนอนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบ
ฝากนับสิบจะจูบทั้ง 9 EP ที่ VTV นะครับย้อนหลังดูสด
ครับดูย้อนหลังที่ VTV ครับแล้วก็
ครับ
ที่ช่อง 3 กด 33 ตอน
ใช่
5 ทุ่มวันพุธ
5 ทุ่มนะครับใช่ขอบคุณมากนะครับ
อืม
เจอกันทุกคนไปนอน
อ่ะ
บ๊ายบาย
บาย
ครับ
ครับ
ขอบคุณที่พาเวลา
รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนล้างมือเยอะๆนะครับ
ครับผม
สักที
ทำไมไม่จอยขนาดนั้นเลยหรอ
ไม่ปิดเสียงเลยเหรอ
ไม่